สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ คราวที่แล้วเราพูดถึงการสร้างเว็บไซต์ฟรีบนบริการของ Google นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเลย ใครที่ไม่ได้เข้าคาบที่แล้วก็ไม่ได้เข้านะคะ วิธีการเข้าไปสร้างไซต์หรือว่าเว็บไซต์นะคะ ให้เราพิมพ์ที่ตรงช่อง URL ตรงนี้นะคะ ช่อง URL อาจจะเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ หรือว่าโน้ตบุ๊ก PC อะไรก็แล้วแต่ให้เราพิมพ์คำว่า new site นะคะ new site new site หรือว่า new Google Site ได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google Drive นะคะ พอเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะคะ หน้าตานี้ หน้าตานี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรามีการสร้างคลาสเรามีการล็อกอิน Google หรือว่า Gmail ของเราไว้แล้วนะคะ ในนี้มันก็จะขึ้นงานทั้งหมดที่เราเคยทำมาทั้งหมดนะคะ คราวที่แล้วเราทำอันนี้ไปนะคะ เราทำตัวนี้ไป เราทำหัวหรือว่า head ของเว็บไซต์นะคะ ของบางคนก็จะมีแค่นี้แหละนะคะ จะมีประมาณแค่นี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย แต่บางคนนะคะอาจจะมีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติม อาจจะลองไปปรับเปลี่ยนลูกเล่นหรือว่าเล่นอะไรไปบ้างแล้วนะคะ เล่นอะไรไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ครูจะเข้าอีกอันนึงซึ่งครูสร้างไว้เกือบจะสมบูรณ์นะคะ เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะสักครู่หนึ่งอันนี้ครูก็สร้างไว้นะคะ สร้างไว้ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง ใน Gmail เราเนี่ยเราจะสร้างกี่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ เราจะสร้างกี่เว็บไซต์ก็ได้อันนี้สังเกตไหมว่าคราวที่แล้วเราทำเป็นแค่ภาพอะไร ภาพธรรมดา รูปภาพธรรมดา มันสามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เป็น user interface สามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าเพิ่มลูกเล่นความน่าสนใจให้กับเว็บไซต์เรา แต่ว่าอย่าไปใส่เนื้อหาหรือว่าใส่อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ทำให้ไม่น่าดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนถึงส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ส่วนข้างล่างตัวนี้นะคะ ส่วนข้างล่างตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มาดูวิธีการสร้างกันนะคะ วิธีการสร้าง icon พวกนี้นะคะ เอามาใช้ในการตกแต่งเว็บไซต์เราให้มันดูเรียบหรูหรูหราดูแพงนะคะ วิธีการก็เราก็เข้าไปที่เดิมมาแหละนะคะ เข้าไปที่เดิมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Canva นะคะ ใครไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำตัวนี้ว่าใช้งานง่ายนะคะ Canva อ่ะเข้ามา พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเคยมีการสร้างงาน จำได้ไหมเคยพูดไปแล้วนะ ถ้าเรามีการสร้างงานงานที่เคยออกแบบมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ งานที่คุณออกแบบ นะคะ ครูน่าจะเคยสร้างไว้แล้วตัวนี้ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสร้างเลยทำยังไงนะคะ ใครที่ยังไม่เคยสร้างเลย วิธีการสำหรับคนที่ยังไม่ได้สร้างเลยนะคะ ก็ให้มาที่ ตรงนี้ตรง search เนี่ยนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าโลโก้นะคะโลโก้ แล้วก็ไปเลือกรูปแบบของโลโก้มาสักหนึ่งรูปแบบนะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นพื้นสีขาวคุณเลือกรูปนี้มาเลย ง่ายดี นะคะ เลือกรูปนี้มาเลย แนะนำว่าให้เป็นพื้นสีขาว หรือใครอาจจะเลือกเป็นพื้นสีอื่นทำไมถึงต้องเลือกพื้นสีขาว เพราะว่าเวลาเราเอามาใส่มันจะได้กลืนกับสีข้างหลังของเราตรงนี้สีข้างหลังของเรานะคะ เป็นพื้นสีขาวเสร็จแล้ว กลับมาที่ Canva นะ ลบ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ทำการลบทิ้ง วิธีการลบ นะคะ คลิกแล้วก็ใส่ถังขยะนะคะ ถ้าเป็นองค์ประกอบที่เขามีการรวมองค์ประกอบหรือกรุ๊ปรวมกลุ่ม เราก็ลบไปเลยทั้งกลุ่มนะคะ ลบกลุ่มทิ้งไปเลยให้เหลือแต่หน้าเปล่าๆนะคะ ให้เหลือแต่หน้าเปล่าๆมันจะเป็นรูปทรงไหนก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ ต่อมาพอเราได้พื้นขาวๆแบบนี้แล้ว เราก็ลองไปหาองค์ประกอบเพิ่มเติมสำหรับ ทำเขาเรียกว่าเป็น icon ที่จะลิงก์ไปยังหน้าต่างๆนะคะ อันนี้ครูกดที่ icon แล้วอาจจะพิมพ์ คำว่า water color cycle ลองหาดู นะคะ ลองหารูปแบบมาสักหนึ่งรูปแบบ water cycle water cycle ดูว่าชอบแบบไหน อันนี้คือไม่ได้ fix นะคะว่าเราจะต้องทำลักษณะเหมือนของครูไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็น เราเลือกมาสักหนึ่งรูปรูปไหนก็ได้ ลองดูว่าเราชอบสไตล์ไหนอะไรยังไงได้หมดนะคะ แต่ แนะนำว่าเราพยายามทำให้มันเป็น pattern เดียวกัน pattern เดียวกันหมายความว่าวงกลมก็วงกลม สี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยม ลักษณะเนี้ยนะคะ มันจะได้ดูไม่เลอะเทอะ สมมุติได้รูปนี้มาแล้ว เอารูปนี้แหละนะคะ วิธีการขยายก็เอาเมาส์ไปวางทั้งสี่มุมเห็นไหมเราจะเห็นว่ามันเป็น อดใหญ่ไป เราเห็นว่ามันเป็นลูกวงกลมๆนะทั้งสี่ด้านก็ขยายออก นะคะ ปรับขยายได้ ปรับขยายให้มันใหญ่นิดนึง นะคะ ให้ใหญ่นิดนึง เสร็จแล้วเราก็อาจจะไป หาลูกเล่นอื่นมาเพิ่มเติม ลองพิมพ์คำว่า GIF จะขึ้นภาพเคลื่อนไหวให้ครูไหมอ่ะ ขึ้นเป็นกล่องของขวัญเลย แอนิเมชัน Animation Animation อะไรล่ะ Animation Cycle Animation นะคะ Cycle ก็ลองดูว่าเจออันนี้เอาอันนี้มาเลยชอบอันนี้ชอบหรือไม่ชอบมาก่อนเปลี่ยนสีได้นะคะ อันนี้เปลี่ยนสีได้ เราจะได้แบบนี้มาขยับให้มันเข้าวงกัน จะได้ลักษณะนี้อาจจะไม่ชอบอาจจะเปลี่ยนรูปอื่นได้ ลองเลื่อนหาดูมันจะมีรูปแบบให้เราเล่น นะคะ พอได้มาลักษณะอย่างนี้แล้ว ก็พิมพ์ข้อความใส่เข้าไปว่าอันเนี้ย หัวข้อนะคะที่เราจะใช้มันคืออะไรสมมติว่าอันนี้มันคือ ภาษาก็เลือกได้นะคะรูปแบบ ออกเยอะไป รูปแบบเราเลือกได้หมดเลย คลิกปุ่ม delete ที่ คีย์บอร์ดก็ได้นะ โอ้ทำไมลบตัวนี้ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอานี้เอาตัวนี้ เอาหรือยัง เอาสไตล์นี้ แล้วพิมพ์คำว่าอาจจะเป็นอันนี้ blogger B L O C K blogger อันนี้เป็นบล็อกเกอร์ของเรา นะคะ ตัวหนังสือมองไม่เห็นเลยเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าพื้นสีสดใสตัวหนังสือคนที่จะเป็นสีเข้มๆ นะคะมันจะได้ เด่นออกมา ไม่ใช่มันกลืนกันไปหมดเลยไม่เอานะมองไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร อ่ะบล็อกเกอร์ถ้าสมมติว่ารูปเราไม่มีใช่ไหม องค์ประกอบแล้วเราไปหารูปซิว่าบล็อกเกอร์ B L O C K ไม่ใช่บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์ พิมพ์ถูกหรือเปล่า ไม่เจอเลย B L O C K บล็อกเกอร์ เจอไหมไม่เจอถ้าไม่เจอทำยังไงเราก็ไป search ใน Google ก็ได้นะคะ search ใน Google เลย B L O C K Blogger แล้วเราก็ใช้วิธีการค้นหารูป นะคะเจอมาแล้ว เจอแล้วก็ชอบอันไหนก็ทำไม โหลดเข้ามา นะคะโหลดเข้ามา บันทึกเป็น โหลดเข้ามาใส่เครื่องทั้งมือถือก็ทำได้นะคะ แป๊บนึงครูโหลดมาไว้หน้าเดสก์ท็อปเราก็โหลดไว้ที่ไหนก็ได้นะเสร็จแล้วก็กลับไปที่ที่เราสร้างงานเหมือนเดิม ไปที่อัพ นะคะ ไปที่อัพสื่อ เมื่อกี้อยู่ในอุปกรณ์ไหนอ่ะอยู่ในอุปกรณ์เนาะไม่ได้อยู่ใน Facebook ใครมีอยู่ใน Facebook ก็เอามาได้นะคะชื่อว่าอะไรวะเมื่อกี้นี้ โอ้คุณไปโหลดไว้ที่ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งโหลดไว้ที่ไหนอ่ะ แป๊บหนึ่งขอเวลาหานิดนึง ว่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเอ่ย ใช่รูปนี้ไหมจำชื่อไม่ได้ว่าบันทึกมารูปว่าอะไร ชื่อรูปว่าอะไร อ๋อเมื่อกี้ดาวน์โหลดเนาะโอเค อ่ะ ไปที่คอมพิวเตอร์เรามันจะอยู่ที่ดาวน์โหลด ก็ไม่เจอ ไม่เป็นไร โหลดใหม่ บันทึก เป็นรูปภาพเอาไปไว้ด้านเดสก์ท็อปโอเค อ่ะไม่ปลอดภัย เขาบอกไม่ปลอดภัยเรื่องรูปอื่นแทนนะคะเรื่องรูปอื่นแทนอ่ะรูปนี้สิ บันทึกเป็นเดี๋ยวคอมอาจจะแฮงได้เพราะว่า อาจจะโดนไวรัสบล็อกเกอร์นะคะอ่ะเสร็จแล้วปั๊บไปที่ โลโก้เรา อยู่ที่เดสก์ท็อปมาแล้ว ลากเข้ามาวิธีการเอาเข้ามาหลายแบบนะอาจจะอัพแบบนี้นะคะอัพขึ้นมา แล้วก็ลากมาใส่ปรับขนาด ใครอาจจะตกแต่ง icon อะไรได้นะคะลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้ววิธีการดาวน์โหลด นะคะวิธีการดาวน์โหลดเราก็ไปเลือกให้เป็น J GIF นะคะแล้วก็ ดาวน์โหลดลงมา กรณีมีภาพเดียวนะถ้าสมมติว่าเราจะทำเพิ่มเราก็กดข้างล่างตรงนี้นะคะเครื่องไหนเพิ่มหน้าหรือว่าทำสำเนา ลักษณะแบบนี้อาจจะทำเป็น pattern เดียวกันอะไรได้หมดนะคะ พอได้ ไฟล์ GIF มาแล้วนะคะก็กลับมาที่ Google Site ของเรานะคะ ให้นักเรียนมองไปที่ทางฝั่งขวามือนะคะ เราจะจัดรูปแบบแบบไหน icon ของเราอะนะคะ icon ของเราเราจะจัดแบบไหนคือจัดแบบ 3 3 นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ย นะคะ บวกคือการเพิ่ม เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกเลย ไปอัพมา อัพมาจากที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้ เราดาวน์โหลดมามันชื่อนี้นะมั้ง อัพขึ้นมาปุ๊บได้แล้ว นะคะ ลักษณะเนี้ย แล้วเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วเรียนมีลิงก์กี่ลิงก์นักเรียนก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มเข้าไปตรงเนี้ย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคำอธิบาย หรือว่าอาจจะใส่ลิงก์ในกรณีที่เรามี บล็อกเกอร์อยู่แล้วใช่ไหมมีบล็อกเกอร์ตรงนี้เราอาจจะพิมพ์คำว่า เข้าสู่ บล็อก เข้าสู่บล็อกเกอร์นะคะ ตรงนี้ฟอนต์สามารถเปลี่ยนได้นะ คลุมดำ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกฟอนต์นะคะ เลือกฟอนต์ search เลยครูชอบไอ้ฟอนต์ตัวนี้มากเลย ของครูหายไปเลย เพิ่มข้อมูลเขาเรียกว่าเพิ่มแบบตัวอักษร ครู search ก่อน น้องมะลิน้องมะลิมาแล้ว กดโอเค โอเค มันก็จะได้เป็น ตัวหนังสือสวยๆนะคะ แบบนี้อาจจะเป็นตัวหนาตัวเอียงอะไรได้หมด เสร็จแล้วเรามีบล็อกใช่ไหม เรามีลิงก์บล็อกเรา เราจะเอาลิงก์บล็อกเรามาใส่ตรงเนี้ยนะคะ เราก็ เดี๋ยวครูปรับขนาดให้มันเล็กนิดนึง มันใหญ่ไป เราก็ไปเอาลิงก์มาใส่ แล้วก็คลิกตัวนี้นะ คลิกตัวนี้นะคะ แทรกลิงก์ แล้วก็ ลิงก์บล็อกเกอร์ที่ส่งครูอะจำได้ไหมลิงก์บล็อกเกอร์ที่ส่งครู แล้วก็เอามา วางใส่ลงไปเลยนะคะ วางใส่ลงไปเลย ลักษณะแบบนี้เราก็ทำไปจนครบ อยากให้ครูลิงก์เข้าไปดูอันไหนนักเรียนก็ทำมาประมาณนี้นะคะ พอได้เนาะ นะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็กลับไปทำ ลิงก์ของ แต่ละอันให้เรียบร้อยนะคะ